ดวงตาเป็นหน้าต่างสู่โลกของเรา มันเป็นอวัยวะรับแสงที่ยอดเยี่ยม สามารถประมวลผลแสงที่มาจากระยะต่างๆ ได้ในทันที เมื่อยังหนุ่มสาวและมีสุขภาพดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลที่สมองได้รับจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้น ถูกส่งผ่านทางดวงตา แต่ชาวเยอรมันถึง สี่สิบ ล้านคนกลับมีปัญหาด้านสายตา สายตาสั้นและสายตายาว เป็นปัญหาด้านสายตาที่พบได้บ่อยที่สุด ดวงตาของเราทำงานแบบนี้ ในคนที่มีสายตาปกติ แสงขนานจะเข้าสู่ดวงตา และมาบรรจบกันที่จุดหนึ่งบนเรตินา แต่ในคนสายตาสั้น ลูกตาจะยาวเกินไป ทำให้แสงมาบรรจบกันด้านหน้าจอประสาทตา นั่นคือก่อนถึงจุดที่ควรจะเป็น แม้ว่าเลนส์ตาจะมีความยืดหยุ่นสูง แต่ก็ไม่สามารถชดเชยความผิดพลาดนี้ได้ ในกรณีนี้จำเป็นต้องแก้ไขสายตาโดยใช้อุปกรณ์ช่วยภายนอก หากไม่แก้ไขสายตา คนสายตาสั้นจะมองเห็นภาพเบลอๆในระยะไกล สายตามักจะเสื่อมลงอย่างช้าๆ จนหลายคนไม่รู้ตัวในตอนแรก สายตายาวเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เมื่อคนสายตายาว ลูกตาของพวกเขาจะสั้นเกินไป และรังสีจะไม่รวมกันจนกว่าจะผ่านเรตินาไปแล้ว เลนส์ตาสามารถชดเชยได้ในระดับหนึ่ง โดยการโฟกัสอย่างตั้งใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจะเริ่มสูญเสียความสามารถในการทำเช่นนั้น เมื่ออ่านหนังสือพิมพ์ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าแขนของคุณสั้นลง และตัวอักษรก็พร่ามัวไปหมด วิธีเดียวที่จะมองเห็นได้ชัดเจนในตอนนี้ คือการใช้เครื่องช่วยมอง คุณสามารถไปตรวจสายตากับจักษุแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาได้ พวกเขาจะให้ค่าเป็นไดออปเตอร์ ซึ่งเป็นหน่วยที่ใช้วัดความผิดปกติของการหักเหของแสง การเบี่ยงเบนจากค่าปกติจะเป็นลบสำหรับคนสายตาสั้น และเป็นบวกสำหรับคนสายตายาว ความผิดปกติของการหักเหจะต้องรับการแก้ไข เพื่อแก้ไขความบกพร่องทางการมองเห็น วิธีหนึ่งในการทำเช่นนี้คือการใช้แว่นตา Contact Lens เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณมีน้ำตาเพียงพอ เพื่อไม่ให้เลนส์ดูดติดกับกระจกตาของคุณ วิธีเดียวที่จะปรับปรุงการมองเห็นของคุณได้อย่างถาวร คือการผ่าตัดแก้ไขสายตา เมื่อทำการผ่าตัดแล้ว แพทย์จะตัดส่วนเล็กๆของกระจกตาด้านในออก หรือฝังเลนส์สัมผัสพิเศษไว้ด้านหน้าเลนส์ตา